สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ มื้อนี้มาเจอกันในเพจ สนอง วรรณษานักล่าเงินวอนนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตลาดสดนะมื้อนี้เด้อ ตลาดสดโอซันนะครับผม คนหลายแฮงพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดนะครับเนาะ เป็นวันหยุดของเกาหลีเขา หยุดพักร้อนครับพี่น้อง ฮ้อนแฮง รถก็หลาย คนก็หลายพี่น้องเอ้ย จักมันรถหยังแหน่บัดนี้ เอ้า เทิงผู้เฒ่า เอ้า ขึ้นไหว้พายถุงแท้เนาะมื้อนี้เนาะ ไปหาเบิ่งแนวกินจักหน่อยก่อนพี่น้อง ออกมาได้ยายเอ้ย ยายเอ้ย ขายผัก ผักหลายขนาดช่วงนี้ ขายผัก ขายผลไม้ หลายแฮงครับพี่น้อง ตลาดสด อ๋อ แม่นหยังบัดนี้ อ๋อ คนขนขยะ อ๋อ เอา หาอยู่หากินกันไป หาอยู่หากินกันไปนะครับผม ร้านนี้นี่ช่วงยามมื้อแลง ยามมื้อแลงจะขายของถูก ยามมื้อแลงเพิ่นสิโละร้านนี่จะขายถูกครับพี่น้อง ร้านขายปลานี่บ่าวเวียดนามก็หลายอยู่แถวนี้ บ่าวเวียดนามแถวนี้ครับ โอ้ รถก็หลาย รถก็หลายพี่น้องเอ้ย วันนี้วันที่ 3 ก็จะเป็นตลาดนัดนะครับ มันจะลงท้ายเลข 3 เลข 8 ถ้าผมจำบ่ผิดนะ จะเป็นตลาดนัดครับพี่น้อง นี่พ่อค้าขายหมูนี่ร้านนี้รอเลย บักแรงรอเลยแต่ละคน ขายหมู หมูกิโลละ 6,000 วอนครับ 6,000 วอนก็ประมาณ 100 กว่าบาทต่อกิโล ก็พอซื้ออยู่พี่น้อง ก็บ่ถือว่าแพงนะ พอซื้อกินอยู่ พาพี่น้องมารอตลาดนัด กล้องก็สะเทือนนิดนึงนะพี่น้องเด้อ เพราะว่าผมมัดใส่จักรยานนะ เออ โอ้ บ่ธรรมดาเด้อ นักร้องเปิดหมวกเขา เออ บ่ธรรมดา ขายถั่วงอกครับพี่น้อง ถั่วงอกเกาหลีนี่บักใหญ่เลย ต้นใหญ่ๆ ครับพี่น้อง คนหลายแห่ง โอ้ยสั่งแต่กล่องเสถียรนี่แหละ
네 송이 10,000원, 두 송이 9,000원. 네 송이 10,000원, 두 송이 9,000원. 아, 네 송이 8,000원, 두 송이 8,000원. 네 송이 10,000원.
กล่อง
샤인 네 송이 10,000원. 네 송이 10,000원 가져가, 네 송이 10,000원. 맛있는 샤인이에요. 네 송이 10,000원. 예, 체리 올라가시고요. 손 들어가세요. 예, 파인애플 싸게 드리는 거예요. 가져가세요.
เป็นมันเป็นยังไง โอ้ กล่องนี่บ่โอเคเลยวะ ร้าน คนเขาดีต้น อ๋อยายนี่ก็เฒ่าคักแล้วมัน โอ้กระเทียมก็หลายเด้อนี่ กระเทียมก็เยอะนะครับผม มัดละจักบาทวะ มัดละจักบาทเนาะคือมัดใหญ่คักแต่นี่แม่กระเทียมพี่น้องเอ้ย เลี่ยๆเลยพุ่นน่ะโอ้กระเทียม อ๋อถูก เสื้อผ้าก็มี <coughs> เสื้อผ้า ผู้เฒ่าคนมั้ง โอ้คนหลายแห้งครับพี่น้อง มันเป็นตลาดสดเขาเจ้าเนาะ มันเป็นตลาดสดคนก็เลยเยอะครับผม กล้องผมอาจจะบ่นิ่งนะครับพี่น้องกล้องบ่นิ่งนะเพราะว่าผมมัดใส่จักรยานครับผม ผมสิมาถ่ายมั่วๆว่าอะไรเด้เขาเห็นเขาจิ แจ้งตำรวจจับข้อ ร้านขายอาหารทะเล มีหอยมีปูมีหยังต่างๆ หลายอย่างโอ้นี่เด้ ร้านขายรองเท้าขายผลไม้ โอ้คนหลายแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้ ตลาดนัดครับมื้อนี้ตลาดนัดคนหลายครับ คนเยอะมาก ราคาสินค้าก็ ราคาอาหารราคากับข้าวก็ สมดุลกันกับค่าแรงนะครับพี่น้องค่าแรงเขาแพงวันละ 2,000 เนาะ ร้านขายหมูก็หลายช่วงนี้ โอ้คนหลายครับ <coughs> ร้านขายหมูร้านขายผักขายเห็ดขายบักพริกบัก ต่างๆกระเทียม แตง มะเขือมีหมดนะครับ ผักหลายช่วงนี้ พาพี่น้องมาหาเลาะได้ครับมื้อนี้นะ แต่ว่ากล้องก็บ่สวยนะเพราะว่า มันใน สะเทือนครับผม อันละ1,000 วอน อันละ1,000 วอน ขนม โอ้คนหลายแห้งครับพี่น้อง ตลาดสดโอซัน ผู้เฒ่าๆเขาเจ้าพากัน นั่งขายของกัน ร้านขายขนมร้านนี้คนซื้อดีดีพี่น้อง ขายขนมคือจั่งขนมบัวลอยบ้านเฮา ขนมคือจั่งขนมอิหยังก็ ขนมดอกบัวบ้านเฮานี่แหม คน คือคล้ายๆขนมดอกบัวแหละ คนซื้อดีดีจ้ะ มื้อนี้ยังเป็นช่วงวันหยุดของเขานะครับเนาะ เป็นช่วงวันหยุดยาว ผมก็หยุด 5 มื้อรวดละ โอ้ ทางหลังมีหยังอีกอยู่บ่ มีอะไรอีกไหมข้างหลังน่ะ โอ้ นี่แหละครับพี่น้องประเทศเกาหลีใต้ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ โอ้ มาทางหลังคือหอม คือยังหอมเขาขั่วงาแท้วะ ต้นดอกไม้ ดอกไม้ประดับ โอ้ ดอกกระบองเพชรประดับก็มีครับพี่น้อง โอ้ย คือหอมแท้มาทางนี้แหม โอ้ นี่เด้ตอม่อก็ได้ มาเจอตอม่อจนได้ครับพี่น้อง โอ้ มาเจอตอม่อจนได้ผมเนี่ย ตอม่อกับแตงโมนี่แหล้วเว้ย คนละคนว่าเขาเจ้าฮู้จักตอม่อติ ว่าซั่น ฮู้จักตอม่อกับแตงโมนี่แหละ ไปคือกันล่ะวะ ออกไปเส้นนี้ดอกพี่น้อง อู้ เขาเฮ็ดใหม่ตัวนี้ อู้ เขาเฮ็ดใหม่ โอ้ ร้านนี้ก็ร้านขายโสมนี่ ร้านโสมพี่น้อง เต็มหมดเลย โอ้ พ่อใหญ่นี่ถ่มน้ำลายมั่วเจ้านะ โอ้ นิสัยอีหลีว่ะ โอ้ นี่พี่น้อง สมุนไพรแล้วก็มีโสมมีอะไรร้านนี้นะครับ เยอะมาก มีโสมมีสมุนไพร โอ้ เขาเฮ็ดใหม่ตัวนี้ โอ้ เฮ็ดใหม่หมดเลยพี่น้อง เบิ่งข้างบน พอผมเห็นเขาพากันตั้งนั่งร้าน ตั้งหยังขึ้นมา ผมบ่รู้ว่าเขาเฮ็ดหยัง มาได้แท้เขาเฮ็ดใหม่ เขาสิขายของ ตั้งขายกลางทางพร้อมบัดนี้ เอา โอ้ โอ้ เครื่องเคาะ เครื่องกระเทาะบักถั่วดินครับพี่น้อง อู้ เฮ็ดใหม่เบิดตัวนี้ ทำโครงหลังคาใหม่หมดเลย โอ้ออกแล้วพี่น้องออกแล้ว คนหลายแห้ง คนหลายแห้งครับพี่น้องว่างั้น ผมออกมาทั้งลุงๆผมสิกลับบ้านแล้ว ย่านฝนตกค่ำครับพี่น้องครับ โอ้ร้านขายเสื้อผ้ามาขายกันแบบนี้เลยบัดตลาดอูซันบัดนี้ ขายกันแบบนี้เลยบัดนี้ เฮ็ดใหม่เด้ข้างบนนี่หลังคาเฮ็ดใหม่เบิดเลย ผมมาอาทิตย์ที่แล้วเห็นเขาพากันตั้งโครงหลังคาอ๋อเสื้อผ้า อาภรณ์เบิ่งผู้เฒ่าขายของ ขายผักขายหนึ่งอยู่ในแถวนี้ เอ๊ะแต่ผู้เฒ่า70-80 ปีขาย ขายดีบ่น้อยายโอ้ยบักใบงาเนาะ มันก็หลายเนาะช่วงนี้ ทึ่งงาทึ่งบักแตงบักอื้อบักพริกบักหยังเนี่ยกระเทียมหอมบักเขือ มีคู่แนว เขาเจ้าให้คนมีหม่อง ทำกินทำอยากครับเกาหลีนี่ เอาออกป้องนี่แล้วบัดนี้ กลับบ้านแล้ว พาพี่น้องมาเลาะซื่อๆเด้อครับมื้อนี้เด้อจักนาทีแล้วบุนี่บ่ได้เบิ่งเด้ ขอโทษ10 กว่านาทีแล้วเด้อ ลงคลิปเดียวบ่ได้อาจจะลงเป็น2คลิปเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้องเกาหลีใต้ โอ้นี่เสื้อผ้า ใส่ทำงานครับพี่น้อง โอ้ว่าแล้วจะหาเบิ่งส่งใส่เฮ็ดงานจัก2ตัวกันนะเว้ย โอ้เดี๋ยวเบิ่งกางเกงจัก2ตัวกันนะ หากางเกงใส่เฮ็ดงานจัก2ตัวกันพี่น้อง หากางเกงใส่หน้าฮ้อนง่ายๆ ตัวกันนะ
만 원인데 즐기는 거죠.
อืม เอาเป็นว่าคลิปนี้สนอง วรรณษากับฝากพี่ฝากน้องแค่นี้แล้วครับเด้อ กลับบ้านแล้วครับพี่น้องพามาเลาะตลาดนานๆได้พามาเลาะตลาดได้อครับเด้อ ก็ฝากติดตามเพจสนอง วรรณษา นักล่าเงินวอน แรงงานไทยในเกาหลีอีกเพจหนึ่งนะครับผมก็สิเรื่องเทิงเพจเทิง YouTube เรื่องเทิง TikTok นำนะครับให้พี่น้องได้เห็นและได้ติดตามสนอง วรรณษากันในหลายช่องทางเลยทีเดียวนะครับ ผู้ใดอยากมาประเทศเกาหลีใต้ก็ติดตามสนอง วรรณษาไว้ทุกช่องทางนะครับพี่น้องเด้อ ว่าเป็นจังไดเนี่ยประเทศเกาหลีเขาสิมากันได้แบบใดจังไดเนี่ย ก็ติดตามสนอง วรรณษาไว้ครับมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันทุกคนครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ